พี่น้องมุสลิมินพี่น้องมุสลิมาที่รักทุกท่านครับการที่เราคนหนึ่งจะรู้อะไรที่เกี่ยวข้องกับอิสลามการที่เราจะพูดว่านี่คืออิสลามนี่คือหลักการอิสลามนั้นเราจะต้องย้อนไปหารัฐธรรมนูญของอิสลามนั่นก็คือแม่บทของอันอิสลามคืออัลกุรอานนั่นเองว่าอิสลามได้พูดถึงผู้หญิงว่าอย่างไรนะครับและแบบฉบับของอิสลามก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นท่านประพฤติปฏิบัติอย่างไรกันแน่กับบรรดาสตรีในอดีตและคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์และแบบอย่างของท่านนบีนั้นนะครับบอกเรื่องราวอย่างไรบ้างเกี่ยวกับสตรีให้พี่น้องย้อนกลับไปเมื่อ
ครับ ครับ
1,000 กว่าปีที่แล้วหรือหลายพันกว่าปีที่ผ่านมาในยุคญาฮิลียะห์เนี่ยยุคมืดเนี่ยถ้าพี่น้องเป็นชอบอ่านประวัติศาสตร์เนี่ยลองอ่านหนังสือที่กล่าวถึงยุคประวัติศาสตร์เมื่อเป็นพันๆกว่าปีที่แล้วครับเป็นต้นรากเหง้าที่มาที่ไปของการยกระดับสตรีนะฮะว่ามาจากไหน
อือฮึ อือฮึ
นะครับตำรับตำรานะครับก็จะเขียนนะครับตรงกันนะครับว่าตั้งแต่ยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในเมื่อ
อืม ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
1,000 กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะฮะตั้งแต่นบีเกิดขึ้นมาจากอยู่ในนครมะดีนะห์เนี่ยนะครับอยู่ในนครมักกะห์เนี่ยพี่น้องนบีเนี่ยเกิดมาในนครมักกะห์นะพี่น้อง
ครับ อือฮึ
รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นที่นครมักกะห์คนในยุคนั้นเนี่ยนะครับไม่ใช่อิสลามนะครับปฏิเสธอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับถึงแม้ว่าอยู่ที่มักกะห์นะฮะแต่ปฏิเสธอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเขาทำอย่างไรกับสตรีมุสลิมะครับในยุคนั้นเขาทำอะไรกับสตรีเพศ
อัลลอฮ์
เด็กน้อยที่คลอดออกมาในอดีตเนี่ยในยุคมืดนะพี่น้องยุคป่าเถื่อนเนี่ย
ครับ
ถึงขั้นว่า เขาฆ่าเด็กคนนั้นฝังทั้งเป็นเลยนะ
อืม
และคนที่ฆ่าเนี่ยไม่ใช่ใครนะพ่อเขาแม่เขาไม่ยอมรับในเด็กผู้หญิงทั้งที่เป็นลูกของตัวเอง
อืม อัลลอฮ์
คุณแม่เองเนี่ยเป็นผู้หญิงแต่ไม่ยอมรับลูกของตัวเองทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นผู้หญิง
อัลลอฮ์
นั่นคือความต่ำและก็ความญาฮิลียะห์ความมืดนะครับในยุคอดีตที่เกิดขึ้นซึ่งสภาพต้องบอกว่าสตรีไม่ได้รับสิทธิใดๆเลยในอดีตไม่มีเลยใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าไม่ถูกฆ่าโตขึ้นมาก็ไม่มีความหมายในสังคมใดทั้งสิ้นแต่ความอิสลามเปล่าฮะพี่น้องตั้งแต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอยู่นครมักกะฮ์ถูกแต่งตั้งเป็นนบีเนี่ยมาชาอัลลอฮ์หนึ่งในภาระหน้าที่ของท่านนบีเลยนะ
กะเฮลกะเฮลอืม ครับ อัลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ก็คือการยกระดับนะครับ
ครับ
มุสตาวารอฟอุลมุสตาวามุสลิมัตนะครับยกระดับของมุสลิมะยกระดับของสตรีนะครับให้เท่าเทียมกับผู้ชาย โดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเนาะให้เกียรติมากๆกับบรรดาสตรีถึงขั้นว่าในอัลกุรอานอาจารย์ซุฟยานครับชื่อของอัลกุรอานเนี่ยนะฮะซึ่งต้องเป็นเรื่องราวที่สำคัญมากๆอัลลอฮ์ถึงตั้งชื่อนั้นเป็นชื่อของอัลกุรอานอิสลามเลยให้ชื่อนั้นเป็นชื่อของซูเราะห์ต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ สุเราะห์
ซูเราะตุนนิซา
ซูเราะตุนนิซา
ซูเราะห์อันนิซาเป็นชื่อหนึ่งในอัลกุรอาน
กุรอาน
เกียรติของสตรีถูกยกย่องอยู่ในคัมภีร์ที่สูงส่งที่สุดคือกะลามุลลอฮ์ดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคืออัลกุรอาน
ซุบฮานัลลอฮ์
นี่คือสิ่งแรกที่อัลลอฮ์ยกเกียรติขึ้นมาในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ
อืมอืม
และก็ท่านนบีก็ยกเลิกเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในนครมักกะฮ์นะครับบุคคลที่เด็กนะครับที่คลอดออกมาแล้วต้องถูกเข็นฆ่านบีสั่งห้ามทั้งหมดหลักการอิสลามมายกเลิกธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติที่ในเวลาเหล่านั้นเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ
อืม ซุบฮานัลลอฮ์
และท่านนบีนะครับนำคำสอนของอิสลามในการยกระดับสตรีขึ้นมาใหม่ นะครับแม้กระทั่งว่าอดีตสตรีนะครับไม่มีการรับมรดกนะฮะอาจารย์
อืม ครับ
สุดท้ายอิสลามเนี่ยมายกระดับสตรีคุณค่านะครับให้สิทธิเท่าเทียมกันนะครับและก็อะไรฮะถึงขั้นว่าได้รับมรดกนะครับตามสิทธิของนางนะครับนี่คืออิสลามมาเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตยกระดับ คุณค่าของชีวิตให้กับสตรีนะครับดังนั้นคำพูดที่บอกว่าสตรีนะครับมุสลิมานั้นถูกปิดกั้นและถูกกดขี่ข่มเหงนั้นเป็นคำพูดที่ไม่ถูกต้องนะครับและก็เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนมากๆจากหลักคำสอนของอิสลามครับอาจารย์ครับ
อัลลอฮ์